ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองบอกอย่างบ่ได้พี่น้องผม ฮ่าตะเวนขึ้นมาแล้ว หลังจากที่พระคุณเจ้าเพิ่นบิณฑบาตผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่พระคุณเจ้าเพิ่นบิณฑบาตผ่านไปตลาดตะล่วงเฮามี แต่ว่าที่เด็ดกว่านี้ บ่าวมี สิมาแจ้งแถลงไขให้เห็นกันไปเรื่อยว่าหมวกไอ้หมอเบ็ดก็บ่ทันได้ออกจากหัวดีนี่ บ่าวมีสิ
เรามีสิมาหาตัวคน
สิ สิมาแจ้งแถลงไขให้เบิ่งเลยว่า สิ่งที่ว่ามีเอามาเป็นเห็ดที่เฮาไปเก็บมันหมานนั่น มันกินได้หรือว่าได้แบบใดเดี๋ยวเฮาก็ฮู้เพราะว่า เสียงพี่น้องแตกออกมาเป็นสองเสียงว่าผู้ละคนก็ว่าไตเบียผู้ละคนก็ว่ากินได้แบบนี้มันสิเป็นการเข้าใจผิดกันแล้วก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องผู้ที่เบิ่งคลิปว่ามีไปเก็บมาว่ามันกินได้หรือกินบ่ได้น่ะซวย คันกินได้ก็ดีไปคันกินบ่ได้ก็ซวยเด้พี่น้องไป หน้ามุ่นไปหาใครเจ้าพี่น้องไปถามไปเบิ่ง ไป ถงบักใหญ่จริงๆบ้ามีสิเอาคลิปนี้ลงก่อนอ่า บ้ามีสิเอาคลิปนี้ลงก่อนคลิปไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความชัวร์ของเฮานะว่า <laughs> มันสิเป็นแนวใดเดี๋ยวคำตอบสิออกมาในคลิปนี้แหละอัน ขอโทษนะครับเด้อตลาดเฮาใหญ่ๆนี่เห็ดบักหลายครับผม
โอ้ยเอามาแต่ไสล่ะ
โอ้ยอยู่ป้าครับดันด้นไปตั้งตีสาม
อยู่ป่าอยู่
อยากรู้ว่า <laughs> มาเอาอยากรู้ว่ามันกินได้บ่ได้
ได้
นั่นเพิ่นว่าได้นี่ผู้นี้ว่าบ่ได้
เฮ็ดไตเบีย
เห็นบ่มันสิเป็นสองเสียงผู้นี้ว่าเห็ดไตเบีย
โอ้เฮ็ดไตเบียร์นี่ล่ะล่ะ
เห็ดไตเบียเป็นแนวใดครับไปยังจะกินบ่ได้มันซื้อหยัง
โอ้บ่แม่น
ฮะ เอ้า
เฮ็ดไตเบียอยู่ งานบ่เป็นไง
ผมว่าผมต้มน้ำใส่หัวสิงไข่ไว้เหรอดิ
เอาว่าแม่นเฮ็ดผงข้ามบ่ บ่แล้วเฮ็ดไตเบีย
บ่แม่นเอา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 เว้าเว้าให้ฟังแหน่ครับว่ามันได้บ่ได้จังใดแบบใดเฮาสิได้ฮู้กันเนาะครับเนาะพี่น้อง
ว่าแม่นบ่ล่ะ โอ้ดอกเลี้ยงหมูหลายๆเออดอก
เอา เขาเอิ้นว่าเขาเขาเขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังบาดฮู้จักบ่
ดอกเลี้ยงหมูเล็กหมูใหญ่ๆน่ะดอก
ฮะ
หมูหลายๆน่ะนี่ๆบ่แม่นเฮ็ด
ผมต้มน้ำไว้แล้วคือแสดงว่ากินบ่ได้
บ่บ่หลายกินดอกเส้นใหญ่
เอาเส้นใหญ่มันเกี่ยวหยังกันมันเฮาบ่เฮาฮู้ชื่อเห็ดบ่ครับบาดนี้
บ่มีแต่ว่าเฮ็ดเบี้ยเอาโลดบาดนี้เฮ็ด
บ่ฮู้ บ่ฮู้ชื่อเห็ดแต่ว่ามันต้องเฮ็ดเห็ดไตเบี้ยแน่นอน
เบี้ย
ขออนุญาตจับเบิ่งดอกไม้ครับ
อันเดียวกันหามลูกแม่เดียว
ฮะ
ลูกแม่เดียวกัน
บ่ เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังพี่น้องนี่ท่านใดฮู้ก็บอกมาเด้อครับเด้อบ้านว่ามีว่ากินบ่ได้กินบ่ได้แม่นบ่คุณแม่นี่ คุณแม่ก็ว่ากินบ่ได้
บ่มันบ่เป็นพิษ
เบียร์แม่นบ่
มันบ่เป็นเฮ็ดเผิง
ฮะอันนี้ได้กินได้บ่
พาจะฮู้ ตัวต้มดีๆแล้วเอาข้าวสารลงเด้อ
เดี๋ยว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 
ถ้ามันเปลี่ยนสีน่ะคือเห็ดเบียร์
ครับครับ
ถ้ามันมีถ้ามันเป็นสีขาวถ้าเป็น
ผมเอามาผมว่ามันกินได้บ่ผมอยากฮู้นะนะครับผม
ถ้าเป็นสีดำ
กินบ่ได้แม่นบ่ครับ บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้เป็นยังไงคุณแม่เอามาเบิ่ง กินได้บ่
อืม
กินได้กินได้เฮ้ย
แน่
กินได้
แน่คุณแม่บอกว่ากินได้นี่
ลองเบิ่งเอาข้าวสารเลยล่ะถ้าเปลี่ยน
เอาจังใดดีเอาจังใดดี
ดำ ก็ได้
เอาจังใดดีล่ะคุณแม่คนนี้ว่ากินได้
เป็นเรื่องเดียวหาเฮ้ย
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังครับหูจักบ่ ไอ้เห็นว่าพี่น้องถ้าหมู่บ้านเดียวกันก็ยังเสียงแตกว่าเป็นการพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าเสียงสิแตกว่ากินได้บ่ได้เดี๋ยวเราต้องเอาให้ชัวร์ เจ้นี่กินได้บ่เจ้นี่
กินได้บ้ามีกินได้
ห่วยบอกไปทัวร์เด้อครับเด้อคนเบิ่งคลิปไปทั่วโลกเด้
ยกเขายกก้อนมีไส้ขมิ้นเขาแดงเลยจะกิน เขาห่อหนึ่งแล้วนี่
เอา เขาหนึ่งแล้ว
กันเลยแม่น
ใส่มีบ่มีบ่เขามีบ่น้องใหญ่มีบ่
สารเขาเขาเนืองนั่น
บ่มีพิสูจน์พิสูจน์ให้พี่น้องได้เห็นกันพี่น้องผมทั่วโลกเลย
ต้มใส่กัน
เอาต้มใส่กันเหรอ
ต้มใส่มันจังสิจับ
เอาบ่
ถ้าเปลี่ยนสีถ้าเขาดำเขาแดงนั่น
กันเขาแดงแดงนั่น
คันเขาแดงๆกินบ่ได้
กินบ่ได้ ยกยกไปยังเดียวหลายเฮ็ด
เพิ่นกินซ้ำบ่
กิน
เอ้า
ก็แม่ยกก็กินอยู่
คือเป็นจังซั่น เอ้า เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยกันครับ
แล้วมันก็บ่กล้ากิน
บ่แน่ใจจะ
ครับ ครับครับครับเอาจังซั่นบ่พิสูจน์ให้เห็นเนาะคุณแม่เนาะว่าเป็นจังได
ต้มใส่เขาในคันเขาแดงนี่เที่ยวทางทิพย์เลย
ครับผมครับผม คัน คันเขาบ่แดงคือกินคันเขาแดงเขาถิ่มเลยเนาะคุณแม่เนาะ
กินได้มีมือรุ่นเก็บมาอีก
ครับโอ้ยหลายครับเต็มป่าอยู่ประมาณรถสิบล้อหนึ่ง
ยกปลาไปหน่อย
ครับอยู่ป่าประมาณรถ เนี่ย
ไปยังเดียว
เฮ้ย นั่นกินแล้วพะนะพี่น้อง บ่ตัวเป็นบ่ครับนี่ผมเอามาผมอยากหู้เลยผมอยากหู้ให้พี่น้องอาสามาชีเข้าเนี่ย เพิ่นของใจผู้ละคนก็ว่ากินได้ผู้ละคนว่ากินบ่ได้ผมเลยมาถามผู้เฒ่าบ้านเฮานะว่า เฮ็ดนี่มันกินได้บ่
อันลาเขาบ่ได้เฮ็ดนั่นตัว
หรอ
เก็บหมู่บ้านนี่กินหมู่บ้าน
เฮ้
กินว่านนี่ว่าท่าน
ขับรถไปนั่นว่ากินหมู่บ้านนี่ว่าซั่นพี่น้อง บ้ามีว่ามันสิเบียเด้เดี๋ยวนี้มันเป็นสีสำเลียดซ้ำใดจังใดบ่
สิบบาท
เอาเอาจังเอาจังใดพี่น้องเอาจังสี่ไปล่องเบิ่งกับตาให้หูเห็นกับตัวเลยพี่น้อง
แม่น เฮ็ดเพิงเพิงหยังบ่บ่จัก
มันบ่แม่นเพิงแล้วผมว่านี่มันเป็นด่างคือยังเฮ็ดค่านี่
เฮ็ดหยังบ่
อืม
แต่ว่าใบเบิ่งมันก็เฮ็ด เย็นวันมาแล้วกินอยู่
นี่นะ
อ๋อนวลละนี่
มันเป็นรถสิบล้อพอดีอยู่ในป่า
อ๋อ ไปยังเดียวอะไร เออแล้วว่ากินได้อยู่แล้วกินอยู่
โอ้ย่ายย่ายนี่ก็ว่ากินได้
ไปก็คนแต่ว่าบ้านเฮาบ่พอเฮ็ด กินลงเริ่มคือเห็ดอ่ะ แต่ว่าค่อยกินอยู่
เอาจังสี่เอาจังสี่เอาจังสี่ เอาจังสี่เอาจังสี่พี่น้องผมบ้ามีสี่เอาคลิปนี้ลงก้อนคลิปไปเก็บเด้อครับเด้อคันเฮาลงคลิปไปเก็บปุ๊บบัดเทียบพวกเพิ่นเห็นเพิ่นเอาไปกินก้อนมันสิผิด
บักอ้าย
ครับ
มาซ่อมกันนะมันมันเฮ็ด
เอาดึงขึ้นดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาครับผมซอยกันเบิ่งให้ผู้เฒ่าบ้านเฮาคนมีความหูบ้านเฮา
แต่ว่าเฮ็ดอันนี้ข่อยเคยอัน
เออ
เฮ็ดบักอันนี้ตัวนี้บักอันนี้เฮ็ดอิหยังก็บักอันหาดเฮ็ดหาดอ่ะ
เฮ็ดหาดเป็นแนวนี้อยู่ว่าดอกน้อยก็มีมั้งเฮ็ดหาดน่ะ
มันมันคือเห็นหาอยู่แต่บ่แม่นเห็นหาเห็นหามันเป็นยาง
บ่แม่นเฮ็ดหาดผมเอาเฮ็ดหาดผมเคยเห็นอยู่
โอ้ยคันมัน
ดอก
มันจากว่ามันไก่
คันมันกินบ่ได้ก็บ่เอาหัวมันละอ้าย
กินได้กินได้
ครับผมอ่อนซ้อนมันหลายน่ะนะ
ไปเฮ็ดเบิ่งอ่ะ
ครับครับเอาตามผู้เฒ่าว่าเอาเข่าต้มใส่ ไปพิสูจน์กันตอนนี้เลย
เทียมมันนั่นล่ะกระเทียมแต่กระเทียมมันเปลี่ยนสีก็กินบ่ได้คือกัน
กระเทียมกับ
ข้าวสารเนาะ
อ๋อเป็นยังไงครับไอ้ผมกินได้บ่คิดว่า
บ่ได้
บ่ได้เอาอันเสียงนี่บ่ได้กินได้อยู่ประมาณสองเสียงกินบ่ได้ประมาณยี่สิบเสียงพี่น้อง เฮากับบ่เสียงแหละ
เห็ดหาด
เฮ็ดหาดบ่
เออมันขมแท้ดิ
ขมบ่ เนี่ย เฮ็ดหาดเท่า อืมเป็นจังไดล่ะพี่น้องนี่ล่ะคันเฮามาจังซี่ปึ๊บกินได้บ่ครับผมนี่
โอ้ยกินบ่ได้ที่เท่านี่
นี่กินบ่ได้ กินบ่ได้อีกเสียงหนึ่งแล้ว เจ้ล้านก็บอกกินบ่ได้
ข่อยบ่เคยกินข่อยบ่กินพร้อม
บ่เคยกินบ่กินพร้อมแต่คุณแม่บอกว่าถ่ายแถวอย่างเดียวเฮากินแม่นบ่
แม่ก็ไปเก็บก็แม่ดู
แบบนี้ล่ะซะแม่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่พะนาบาทนี่
แซ่บ ก็ว่าบ่มือก็ไปคือสวยบ้างแกงเอาเขาใส่ขึ้นมา
ครับครับครับต้องพิสูจน์ครับเราว่ามีสิมาแจ้งไอ้นี่มันสิคุ้มเครือเดี๋ยวพี่น้องสมาชิกผู้ที่เบิ่งคลิปนี่อาจสิเอาไปกินไปไดคันมันเบี้ยนี่ตายมันสิมีย้อนบ้าวมีน่ะนะเอาจังซี่ ไปปีไปพิสูจน์กันเบิ่งบ่พี่น้อง อืมเอาไปลุย ให้มันหูแจ้งเห็นจริง กับเห็ดทงนี่ว่าสิเป็นจังไดเก็บออกมาจากป่าบ้าวมีแล้วว่ามันสิกินได้เพิ่นว่าให้ไปต้มใส่ข้าวเบิ่ง ใส่กระเทียมเบิ่งคันมันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงคือกินบ่ได้ไปพี่น้องผม อ่ะ ก็ต้องขอบคุณแม่ค้าแม่ขายหลายๆท่านเลยพี่น้องเด้อที่ให้คำแนะนำแล้วก็ วิเคราะห์วิจารณ์กันออกมาเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเฮา เอาพี่น้องผมเอามาให้คุณพ่อสนอง จอมเจ็บเห็ดอีกผู้หนึ่งคือกัน กินได้บ่ได้ ถาม กินบ่ได้แม่นบ่
เพิ่นว่าจั่งใด
จะว่าเบี้ยหรือบ่เบี้ยเอา ตามความรู้สึกของเจ้าเลย อืมคลิปนี้ต้องได้คำตอบพี่น้องผมต้องได้คำตอบ
ผู้ใดว่า มันเหมือนบ่นี่บ่ บ่
พิสูจน์ให้แน่คุณพ่อเฮามีเกียรติก็สิวางซั่นเพิ่นว่าต้มน้ำแล้วเอาข้าวหนึ่งใส่ คันมันเป็นสีแดงกินบ่ได้ พิสูจน์ให้แน่ทีมงานเฮาเดี๋ยวคือคนอื่นเบิ่งคนอื่นใดแล้วมันสีลำบากต้มจักสองดอกก็ได้ นั่นหม้อหนึ่งเขาคือหม้อใดก็ได้คุณพ่อ เปิดน้ำเดือดๆใส่ เฮาฮู้กันคลิปนี้แน่นอนพี่น้องผมบ้ามีบ่อยากให้ค่าใจเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิว่า เอาเห็ดมาบักหลายคันกินได้ อยู่ตลาดว่าหันเสียงแตกเด้คุณพ่อผู้ลงคนเพิ่นว่ากินได้กินแล้วเพิ่นว่ามื้อวานเย็นนวลก็ว่ากินแล้วว่าหั่น คุณแม่อีกคนหนึงก็ว่ากินได้อยู่บ้านอย่างเดียวเขาเจ้ากินว่าซั่น เฮาสิใช้วิธีต้มเอา จัดให้พี่น้องได้เบิ่งกันคลิปนี้มีความรู้มีสาระที่สุดในโลกพี่น้องผม ตั้งแต่บ้าวมีเฮ็ดคลิปมาเนาะพี่น้องเนาะเล่นหัวบ่ได้ เปิดแก๊สพ่อใหญ่ เดี๋ยวคุณพ่อพี่สิพิสูจน์ให้เบิ่งครับผมทีมงานเฮาสิพิสูจน์ให้เบิ่งภายในคลิปเดียวนี่ล่ะกินได้บ่ได้ เขาเขานึงเขามีอยู่บ่
นี่หน่อยๆ
เออเอาใส่บ่ได้ใส่หลายเอา
มันแดงแล้วมั้ง
เพิ่นว่าเขาสีแดงว่าซั่น
กินไป
อืมคันเขามันเป็นสีเขียวเดี๋ยวว่ามันกินได้บ่
สงสัย
เอา
ใช้สองดอก
เออเอาจักสองดอกก็ได้คุณพ่อจักสองสามดอกอ่ะ นี่พี่น้อง เฮาสิต้มเฮาสิต้มลงไป ใส่ข้าว เราได้ฮู้กันว่าเห็ดนี่กินได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อบักหลายนั่นแหละ ผู้ใดว่ากินได้บ่ได้ก็บอกมา บ้ามีสิได้ มันก็เห็นชัดขนาดนี้เชื่อว่าพี่น้องเฮาม่วนหมู่ชาวอีสานนี่สิฮู้แต่ว่ามันมีช่องหนึงอ่ะ มีเม่นหนึงบอกว่าของบ้าวยงว่ากินได้เขาเอิ้นว่าเห็ดบดดินว่าซั่น ก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นจังได แต่ว่าพี่น้องได้ยินนำกันบ่ครับว่าหั่นไม่แย่อันหนึงว่ากินได้แย่อันหนึงก็ว่ากินแล้วเมื่อคืนว่าซั่น เอาลงเลยครับเอาเขาเอาเขาลงนำ อืม ละ หูมันหูมันเห็นไปโลดเอาเขาเขาเหนียวมาลง เอา เห็นกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเห็ดใส่ข้าวเหนียว บ้ามีวัดบ่แดงเด้พ่อใหญ่น้อง
เป็นสีแดง
เออเพิ่นว่าข้าวเหนียวสิเป็นสีแดง การรุ่นกันนะพี่น้องสักครู่รุ่นกันพี่น้องผม ตื่นเต้นได้บ้ามีนี่บอกตรงๆเพราะสงสัยแล้วสองมื้อน่ะนะ อืม โอ้ต้มออกมาสีดำก็หายไปดิพ่อใหญ่น้อง ต้มออกมาสีดำหายไปเว้ย
กินได้คือมัน คือฟด
เดี๋ยวเราสิพิสูจน์อีกพี่น้องอันลงไปว่าหันมันแตก บาดเฮาสิปั้นเป็นก้อนอ่า เออซ้ำนี่ล่ะปั้นเป็นก้อนแข็งๆเอาลงไปวางไว้ข้างๆเห็ดนี่พ่อใหญ่น้อง เออนั่นละนี่ละนี่ละนี่ละเออปั้นเป็นคำเลยพี่น้อง เอาพิสูจน์ให้ฮู้อ่ะ
มันก็เลี้ยงมันก็ว่าแดง
เดียงมันบ่แดงเด้ เห็นนำกันอยู่นะพี่น้องเนาะ บ่แม่นสิกินได้คือจังอันเขาเม่นเขามาอีหลีบ่เนาะพ่อใหญ่น้องบาดข้อยก็บ่ฮู้
แกงเห็ดดำ
เอาตรงๆพี่น้องได้บทสรุปแล้ว ผู้เฒ่าบ้านเฮาว่าคันฮู้อยากหิวว่าเห็ดไตเบี้ยบ่ไตเบี้ยเอาเข้าใส่ มันสิเป็นสีแดงคันเบี้ย คันบ่เป็นสีแดง ก็บ่เบี้ยบ้าอันนี้บ้ามีบ่ได้แนะนำว่าอันนี้เบี้ยบ่เบี้ยคือว่าแนะนำให้กินเด้อพี่น้องเด้อตัวบ้ามีเองจังได๋ก็บ่กิน บอกกันไว้ก่อนจังซี่ล่ะพี่น้องผม คือพี่น้องสิลองซิมพี่น้องเบิ่งอยู่บ่
ลองลองให้ได้ฟังดิน
เอามาถุงบักใหญ่พี่น้องผม เอามาถุงบักใหญ่เลย
ไม่มีผู้แก่กิน
ไปตะตีสามกว่าพุ่น สรุปว่าเอาปิดแก๊สซะคุณพ่อ
เขาบ่แดง
บ่แดงเขาบ่แดงครับเขาบ่แดง บ่ว่าสิเป็นเม็ดน้อยที่ ที่บ้ามีเดียวลงไปก้อนหน้านี้
ปั่นกับปั่น
หรือว่า เป็นปั้น ที่เอาลงไปก้อนหน้านี้ สรุปว่าบ่แดง
ตักเอามาต้ม
ตักออกมาเบิ่งดูคุณพ่อ โอ้ยมันสิแซ่บคือจังเฮ็ดเพิงผู้นี้พ่อใหญ่น้องนี่ ผมบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่คันคิดว่ากินได้ว่า
เอาก็กินเลยไปกินได้เลย
เอาเอาว่ามีขอคำตอบจากสมาชิกทุกท่านนี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวตักออกก่อน
เอาไปให้พวกนั้นเบิ่งติเลยพวกก็ได้ หึ หึ อืมเบิ่งติ เขาบ่
ล้างนี่ดีๆนะเด้อพ่อใหญ่น้องอันนี้เป็นเขาเด้อครับเด้อที่ต้มลงไปเห็นบ่พี่น้อง
บ่แดง
บ่แดง เป็นสีขาวธรรมดากับสีเหลืองของเห็ด ดอกเห็ดเฮาแล้วก็ดอกเห็ดแจกออกมาแล้วนี่เป็นหมื่นๆบ้ามีเว้าตรงๆเลยนี่คันมันกินได้สิแซ่บมาก
แจกใส่ถุงไปดิ
นี่เห็นกันเราเด้อครับเด้อบ่เพิ่นก็สิเบิ่งคลิปอยู่ดอกมั้ง อืม เขาบ่แดงเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ขอบคุณคุณพ่อสนองเด้อครับเด้อที่พิสูจน์ให้เบิ่ง แล้วก็ ขอบคุณครับพี่น้องผมทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าบ้ามีได้พิสูจน์ให้เบิ่งแล้วว่า เขามันเป็นสีใดว่างหันได้ยินนำกันว่า ซุ่มพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าไปพิสูจน์เบิ่งเอาเขาทิ่มลงไปคันเขาเป็นสีแดงคือมันเบียร์ ถ้าเขาว่าเป็นสีแดงบ่เบียร์บ่ซั่นแต่เฮาก็บ่กล้ากินอยู่ดีคือบ้านบ่าวมี มันเพิ่นมีผู้กินนี่ดีล่ะบ้าน ผู้กินเพิ่นก็กินก็บ่ได้ว่ากันแต่ว่าทีมงานเฮาบ่ขอกินน่ะนะพี่น้องขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแค่การพิสูจน์และเป็นการทดลองให้เบิ่งบ่แม่นว่าการแนะนำให้กิน ให้เข้าใจคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจความหมายของช่องเฮาพันสี สมมุติเอาไปกินแล้วเบี้ยพันสีมาจากช่องอีสานบ้านข่อยเอ็นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อออกตัวไปก่อนแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วคือผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นแนะนำมาแบบนี้เฮาก็เฮ็ดซื่อๆ เฮ็ดให้เบิ่งว่า เขามันแดงบ่มันก็บ่แดงส่วนสิกินได้บ่ได้พวกบ้ามีก็บ่ฮู้แล้วก็บ่แนะนำให้กินเพราะว่าพวกบ้ามีก็สิบ่กินเพราะฉะนั้นออกจากช่องนี้ไปช่องนี้อีสานบ้านข่อยเองกับบ้ามีบ่ได้แนะนำให้ผู้ใดกินเห็ดนี่บ่ฮู้จักชื่อพร้อมผู้เฒ่าก็ได้ เพราะฉะนั้นระวังไว้ดีกว่าพี่น้องผมคันหลีกเลี่ยงได้ก็ต้องหลีกเลี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ดีล่ะแต่ว่าก็บ่กินล่ะพี่น้อง คุณน่ะสั่งบักหลาย เก็บมาเต็มถุงเลยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนี่